จีนเวียดไปลงทุนในลาวเยอะไม่รับคนลาวเข้าทำงานบ้างเลยเหรอกับทักทายสบายดีสวัสดีค่ะพีพีเอฟซที่น่ารักทุกๆคนืันนี้น้องอ้อนก็จะมาขยายความนอกกับทิ่นี่ค่ะแบบว่าไ้ายสงสัยนาะว่าแบบว่าจะมีทั้งเวียดทั้งจีนเนาะเพิ่นจะไปลงทุนในลาวเนาะเพิ่นลเลยเพิ่นเลยขอ,ขอของแบบของใจเนาะว่า เพิ่นบรับคนเล่าขเขาทํางานบางเรื่อยบ่กันนะคือออนเนี่ยบอกเลยว่าการลับบางเนาะแต่ว่าส่วนรายเขาก็จะเลือกนั่นเองเนาะแต่จะมีรายก้นก็จะเลือกทีตะยูบาทเนาะเหลือทีจะยูบาทดีกว่ามาไทยนั่นเนองนะโอเคจ้าทุกคนก่อนจะไปรับชมรับฟังกันเข้าฟังทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกําลังใจให้ออนนําเด้อจ้าเพื่อจะบริพาทุกคลิปของออนนั่นเองจ้าโอเคเนอกเขาเหลือกกันเลยเนาะคือแบบว่า อ่าหลายหลายคน BTS บอกว่าอ้อนก็คือแบบโบเห็ุงานอยู่บะา,านนะเพราะว่าทาั้งเยดทั้งจีนเผนจะไปลงทุนในเล้านะอ้อนอยากบอกเลยว่าคือเนาะอ,อยู่ในเลาาเนาะบอกเลยว่าวัานหนึ่งอ่านอ้องของออดเอ๋ออ้อนก็นเคยคิดเนาะอ่าเป็นโรงงานเป็นโรงงานอ่าเผาถ่านเนาะเผาถ่านเผาอ่าเผาไหมติวมั้ยังเนาะ่นจะเห็นแบบอ่ามันเป็นโรงงานของจีน,นเนาะมันเป็นโรงงานของจีนเผาถ่านนะคือแบบ เป็นเป็นโรงงานไงเติอนะ่ะไงแบบเพ้นไล้คนเวลาไว้ดูในยังเขาหมากักหรือว่าคนแบบนี้ขบครัวเขากลับไปแต่ว่าเพื่อนห้วันละหกสิบพันกีบเนาะตอนนั้นตอนนั้นลอยหนึ่งมันิดสิประมัณสามสิบเนาะสามสิบ สามสิบพันกีบลอยต่อหนึ่งลอยบาท 60, บาทกสิมก็อาจจะวันละสองลอยเนาะเขาหายเนาะเขาหายวันละสองลอยข่าวแปดโมงเลิกหาโมงเนาะแต่ห้าต้องกินนะทุกคนต้องกินแล้วก็ต้องแบบว่าต้องกินต้องใส่ฮะนะแล้วก็คาน้ำมันลดอีกเด้เนาะมันสีไวบอสต้อนอ้อนก็เคยคิดนะว่าจะไปเห็ดน้ำหนองเนาะเพราะว่า อยากล่องไปเนาะแบบนองก็บอกว่าอุ้ยเจ้าทิดเจ้าสิไว้บ่เอื่อยเจ้าเคยเหตุแต่งานบ้านแต่บ่เคยเห็นงานโรงงานอีกอย่างแต่ก็บ่เคยเหตุอยู่ทางบ้านนะที่แรกก็บว่าจะไปแต่นะทุกคนก็เลยเปลี่ยนใจบอกไปอยู่เพื่อนดีกว่าพักผ่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะล่งไทยแล้วนะเพราะว่าแล้วก็จะมีหลายคนบอกว่าทั้งจีนทั้งียดเพื่อนไปแบบว่าลงทุนในลาวเขาบลับเลยหรอคือหลับแต่ว่าเขาก็ห้ค้าแรงขันตามของลาวเนาะคือวันละหกสิบพันขีบ กลับมาไทยวันละสามรอยห้าสิบอะวันละสามร้อยหาสิบถามมีโอมียังอีกมันกัดจะได้แบบว่าวันละสี่ร้อยหรือห้าร้อยบางคนก็อาจจะได้วันละเจ็ดร้อยอะแปลว่าความมันนะมันแตกต่างกันนะอีกอย่างเนาะเขาก็ต้องมีฟีเมอร์นะต้องวังวงไหวก่อนห้ีเนาะคันเข้ามาเหตดอยู่ฝั่งนี้เขาก็คือเหตุตามเวลาแลละกพิผนก็รหายคาต่อแทนที่สูงกว่าอ้อนบอกเลยว่าบ่มีไพ่ดอกนะทีจะแบบว่าบอหาสิงดีๆห้กับตัวเองเนาะ บ่หาสิ่งทีดีๆให้กับตัวเองบวิพายด์วสิีวาอยากอยู่แต่จุดเดิมจุดเก่าทางว่ามันได้เงินบอ่มันกระไดเนาะแต่ว่ามันได้หน่อยอ่ะอ้อนก็นเลยบบเลือกเนาะบบเลือกที่จะอยู่บ้านเนาะอ้อนก็นเลยเลือกที่จะมาไทยดีกว่าเพราะว่าค่าตอบแทนมันสูงเนาะเพราะว่าตอนนั้นค้อนกัรเงินเดือนเก่าผ่นหาน่ะเองนะทุกคนแล้วก็ค่าพิเศษค่ะยัางกรสิประมาณเดือนหนึ่งกับประมาณป้า ป่าไปกับประมาณเดือนหนึ่งเนาะกับหมื่นกว่าเนาะหมื่นกว่าค่าน้ามค่าเขาค่าน้ํามันหมอกมียังบริเียเนาะคือแบบยางกะบ,บัตมีเอฟโอยู่อยู่เลยนะก็เลยแบบกับบริเียเพราะว่าเขาเห็ดอย่างเรียบร่อยแล้วเห็ดถึงตามกฎหมายอย่างเรียบร้อยเขาแค่ไปรายงานโตตามแบบเก่าสิบวันนั่นเองเนาะ,ะก็เลยแบบเลือกทางนี้ดีกว่านะเพราะว่าว่าต่ไหนเดีย่ยมันค่าตอบแท่นสูงแล้วก็เพิ่น เขากะเคยเหตุเนาะแล้วกะอีอย่างอยู่บ้านถามว่า้ามาให้อ้อนอยู่บ้านบ่อออนกระยูเนาะแต่ว่าอาจจะแบบว่าบริยูง่ามแบบว่าแปดม่วงหาหาม่วงกับบริยูยังประมาณนี้นะเวลาแบบว่าจังใดเดียเขาไก่อยากมาเมื่อที่มันจะเลิิอนน้ำเนาะอีอย่างเห็นมูคูเข้ามาแล้วอุ้ยเข้ามาอย่างประมาณนี้คือเขาเทะอย่างแบบยากแบบว่าอยากงามคือเขานั่นเองเนาะคือแบบ อันแรนกันอยาแบบว่าอยางงามคือเขาแนนบอกว่าเขาเป็นผู้หญิงเนาะอย่างงามเขาเอ้ยเขาแถมาแบบมายู่ไทยมายู่เมืองกุ้งเนี่ยประมาณนี้เนาะก็เลยแบบยากนะมันการดูแลนาะการดูแลแล้วก็ทายุบ้าลเอาก็ท,าาท้ามาท้ามาสามารถง,งามลยบอก,การงามได้แต่มันก็ต้องฮาใส่โอกใส่รีมเพราะมันแดดยู่บ้านเขาเนาะคือแบบไปใส่วิมีแต่แดดยิงยำหอนแหมงมคันยิงไปเผาทานค้ายนะธุรกิจเหมิดเนาะ เขาเอินธุรกิจเหมือนนะธุรกิจเหมือนนี่คือเขาทานขายเนาะแต่บางคนเขากะับอาจจะเ้าทานค้าเองเนาะแต่บางคนเขากะับอาจจะเขาห้องงานเนาะห้องห้องงานแบบเผาทานเนาะห้องงานเผาทานคงจีนเนาะเพราะว่าเปิดรับเปิดรับตลอดเนาะดูว่าผู้หญิงหรือว่าผู้ชายเนาะเผิ่นกระหับเบิดหนองว่ะอ้อนกับที่แหลกอ้อนกัอยากไปเบิ่งเนาะแต่ว่าเมย์แบบว่าเม่บอกให้ไปเนาะเม่บอกว่า บอบอมันถูกลูกอย่างง้ประมาณแบบยานยานลูกสาวถูกอย่างงประมาณก็เลยแบบเม้ยอยากไปนะแม่อยากลองน้องกระบอให้ไปอย่างายางยประมาณแบบโอ้ยลวยจะเห็นบัวใดดอกอย่างงประมาณแบบมันอยากนะคือแบบมันอยากนะจังขนในสีชุดถ่ายก็เลยบัวใดไปสันนะทุกคนแบบอยากไปเบิ่งกน่ามันเป็นแบบใดมันเป็นสภาพแบบใดมันคืออยู่ฝั่งไพ่อยู่บอเป็นหรงงานเนาแต่ทำมาอ้อนเคยเห็นงานโรงงานบอ ออนบ่คยแต่อ้อนเคยมีแบบมียาดมีอายมีเอือยเนาะเพิ่นเห็นน้องงานกะเห็นเห็นกันอยู่เนาะแต่ว่าค่าแห้งมันกะซ้รลอยซมำลอยขึ้นไปซ้ำลอยสี่สิบห้าสิบขึ้นไปเนาะแล้วก็จะมีโอเนาะมีโอสองหรือสามชั o, ่วโมงโอกะอ่าชั่วโมงหนึ่งหกสิบกว่าบาทเนาะมันก็ได้เลยได้หาทุกคนเนี่นบอกมันก็ได้เนะ้ะหรู้ว่าถ้าเขาเห็วันหยุดเนาะเฮาก็อาจจะได้อยู่ฝั่งนี้ทุกคนนะ่ะอ้อนเชื้อว่าทุกคนนะ่ะ ต้องเลือกสิ่งที่ดีกว่าแน่นอนให้กับชีวิตเจ้าของเนาะอ้อนก็เช่นกันนะอ้อนก็เลือกสิ่งที่ดีและก็ค่าตอบแทนสูงให้สูงให้กับเจ้าของทํามาอ้อนเลือกงานบ่เฮาก็ต้องเลือกสิ่งที่เฮาแบบว่าค่าตอบแทนสูงเนาะและก็เฮาถน,นัดเนาะและก็เฮาแบบว่าอ่า อยู่ได้ค่ะนะคือแบบเอาความสบายใจเนาะทามาอ้อนนะเลือกงานอ้อนก็ยอมรับเลยว่ะเลือกเนาะเลือกถ้าเข้าเลือกได้ค่ะนะแต่ถ้าเข้าเลือกบลได้เขาก็ต้องยอมเพดนะแต่ถ้าเขามีแบบว่าเข้าสามารถเลือกได้เขาก็ต้องเลือกสิ están, 응่งที่ดีกว่าเลือกแปลว่าเข้าถนัดกว่าดีกว่าน้องเข้าถนัดดีกว่านะคือ เคยเห็นงานบานก็จะห็ดงานบานตลอดเนาะคันผู้ไดเคยเห็นงานโรงงานก็โอ้ยเห็นงานบานบ่ได้ดอกออนก็เห็นกันเนาะถ้าโอ้ยเห็นงานบานออนก็คิดว่าออ้ยเห็นงานโรงงานบ่ได้ดอกแต่เดี๋ยวนี้เนาะออนกับความคิดก็เป็นไปแล้วคิดว่าเข้าไงขึ้นเนาะเฮ้าก็ต้องเริ่มทีจะมีความหูหลบๆโตนะเ่ว่าจะเป็นภัยก็แล้วแต่ออนเสือว่าทุกคนเนาะก็ยากมีความหูหรบหบโตหลบหบโตเซ็นกันเนาะเพราะว่าเฮ้าบอสามารถที่จะ เป็นแม่บางหรือพีเดียงเมตลอดเนาะเ้าก็ต้องหางานอีนยงงหรือว่าอียงงที่มันเห็ดแบบว่าบางก้นก็อาจจะเป็นเห็ดหลานอาหารนอกแบบเห็ดอาหารเป็นนะกะสามารถเอาไปต่อยอดหรือว่าเอาไปขยายธุรกิจอยู่ฝั่งเ่าได้เพราะว่าคนไทยเพินจะซอนไฮฟี่เนาะถ้าเ้าเป็นลูกน้องถ้าห้าแบบว่าเห็ดกระเพิ่นโดนๆเนาะเพิ่นกอจะแบบว่าเ้ากเก็บเกี่ยวประสบก,การณ์เนาะคนไทย่นกระบ,บอกตลอดนะบอกอ้อนตลอดว่าถ้าคนได้ทีแบบว่าอ่า เห็ดงานหรือว่าเป็นอ่าเป็นลูกน้องเพิ่นนะเนาะ,ะเพิ่นก็จะซ้อนห้ยฟีแลยเพิ่นก็บอกว่าเห็ดได้หนีดีแล้วเพราะว่าจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วเอาไปพัฒนาอยู่บ้านเฮาสามารถเห็ดเป็นอาชีพเลี้ยงเฮาและก็เลี้ยงขอบครัวไดคือแบบว่าเพิ่นจะบอกกักหรือว่าบอกเก็บความแบบว่าความหูเนาะความหูหรืออีกยัง,ยงต่างๆเพิ่นจะซ้อนห้เบิดนะสิ่งอ่อ,อนสามอ,อ่นอ,อ,นนอ,อนเห็นอ่อนเห็นเอือยคนหนึ่งเนาะเพิ่นแบบ เพิ่นกับบเป็นยังเนาะแต่ว่าทุกวันมีเพิ่นสามารถเปิดละเปิดห่านขายแบบขายเข่าคาหมูนะเข่าคาหมูได้ด้วยแบบว่าเพราะว่าเพิ่นมาเพิ่นเห็นงานประมาณสิบประมาณหาหกปีนี่นะนาอเพิ่นเห็นงานกับเจา้านายน้องเพิ่นแบบว่าเพิ่นนก็บเกี่ยวประสบการณ์ฟังนั้นน้องเพิ่นแลวเพิ่นก็เอาไปต่อหยดอยู่ทั้งฟังเล่าไปขายเข่าคาหมูแบบโดยสาทเสแผู้ได้กำมักผู้ได้กระติดใจน,นันเองเนาองเลยคนไทยมันก็ดีใจนะที่แบบ ลูกน้องที่เพิ่นแบบซ้อนมาเนาะได้สามารถเอาสิ่งที่เพิ่นซ้อนเพิ่นยังมาได้เอามาเป็นเป็นอาชีพได้แต่ว่าเป็นเลี้ยงครอบครัวอย่างเงี้ยคือเพิ่นบด้กางเพิ่นบด้ยังเพิ่นแทนทิ่เพิ่นดีใจโดยฉับเนาะเพราะว่าเพิ่นบไ้อ่าเพิ่นบ่ได้ซ้อนลูกน้องคนนี้หว่างเปล่าลูกน้องคนลูกน้องคนนั้นคือสามารถเอาไปเลี้ยงฉีบเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงแบบอ่าลูกเมียได้เนาะคือแบบสบายเพิ่นกับแบบ ยินดีที่จะซ้อนเนาะถ้าแบบเป็นคนดีเป็นคนเกง่งคนขยันนะ่ะอ้อนบอกเลยว่าสามารถที่จะไปเหตุธุรกิจหรือว่าไปเปิดห้างเปิดย่างขายได้อยู่ฝั่งลราเนาะเพราะว่าคนไทยเพิ่นจะบอิีธีเหลืองความหูเหลืองความแบบอย่างต่างๆนานาเนาะ่นจะบอกิีดีมันก็ซ้อนเท้าได้เบิดนั่นเนองเนาะนั่นแหละทุกคนเนาะสิ่งที่อ้อน,นอยากมาบอกมานําเสนอแล้วก็มาว้าในมือนเนอหนีนาอถ้าแบบพิพาทประกันได ออนกระต่องกาพดโหดค่ะให้เอฟซีหลายๆเด้อจ้าโอเคจ้าคลิปนี้ออนกระต่องคอโตล่าแล้เด้อสบายดีสวัสดีค่ะ